ทีนี้เรามาดูที่ปุ้มบอกไปนะคะ อันนี้ top quality เลยนะคะ สำหรับท่านที่ชอบสะสมหยกนะคะ แนะนำเลยนะคะ ควรเก็บอย่างยิ่งเลยนะคะ หยกชิ้นนี้นะคะ เป็นหยกพม่าธรรมชาติ TYPE A สีเขียวจักรพรรดิที่สำคัญนะคะ โอ้โห เขียวแบบได้ใจมากๆเลยนะคะ ตัวเรือนนี้ชุบทองคำนะคะ ตัวเรือนชุบทองคำแล้วก็ประดับด้วยเหล็กไหลค่ะ ได้เหล็กไหลไปก็คุ้มค่าละ1 เมตรนะคะ เหล็กไหลที่อายุหลักร้อยปี อธิษฐานจิตโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ งดงามมากๆนะคะสำหรับจี้หยกเขียวจักรพรรดิชิ้นนี้นะคะ ก็ชุบทองคำอยู่ที่ 35.73% เป็นจี้หยกจักรพรรดิสีเขียว TYPE A เขียวได้ใจเลยค่ะ เขียวมาก ด้านหลังนะคะ เป็นหางมังกรพร้อมกับเหรียญเงินจีนโบราณ เดี๋ยวอยากจะให้ดูความเขียวของเขานะคะ เขียวได้ใจมากๆนะคะ สวยงาม แกะสลักเป็นตัวมังกรทั้งตัวเลยนะคะ อันนี้หัวอยู่นี่นะคะ หัวอยู่นี่ เห็นไหมคะ โอ้โห เขียวแบบว่าสวยสวยสดมากๆเลย ให้ดูนะคะ ความเขียวของเขา เห็นไหมคะ โอ้โห เขียวแบบสำหรับชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ ดูอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย เห็นความเขียวไหมคะ เขียวแบบว่าสุดๆ ถ้าตรงชิ้นหนาๆ เนื้อหนาๆ เห็นไหมคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นแสงสีเขียว แต่ตรงไหนที่เป็นส่วนเว้าส่วนโค้งบางๆ โห แสงสีเขียวเขาสวยมาก เห็นไหมคะ สวยมาก ดูตรงนี้สำหรับชิ้นนี้นะคะ จี้หยก คอลเลกชันหนึ่งเดียวของโลกนะคะ ที่เรากล้าบอกว่า คอลเลกชันหนึ่งเดียวของโลก เพราะว่าหยกนะคะ ประดับคู่กับเหล็กไหลที่อธิษฐานจิตโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ไม่มีที่ไหนนะคะ ที่ทำแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินค่ะ นี่ด้านหลังนะคะสำหรับชิ้นนี้เนี่ยปกติ 70,000 เลยนะคะ 70,000 บาท เห็นไหมคะ ความเขียวเขียวชัดมากนะคะเป็น TYPE A นะคะ TYPE A แล้วมีชิ้นเดียวด้วยนะคะ สวยงามจับใจเงาวิ้งเลยค่ะ นี่ยังไม่ได้ขัดนะคะ วิธีการ ทำความสะอาดหยกอย่างที่บอกว่าใช้ oil นะคะ oil ใสๆนะคะไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะแค่ขัดก็รักษาคุณภาพความสวยงามของหยกให้เงา นะคะแล้วก็คงอยู่ได้ยาวนานเขียวมากเลยเห็นไหมคะ สำหรับชิ้นนี้เนี่ยจัดโปรอยู่ที่ให้ดูราคาเลยค่ะ 35,000 ค่ะ 35,000 ถือว่าเป็น top quality เลยนะคะหยกเขียวจักรพรรดิ TYPE A นะคะแกะสลักเป็นมังกรค่ะมังกรก็คือความมั่งคั่งนะคะอำนาจวาสนาบารมีจัดเต็มมาเต็มเลยนะคะ ชิ้นนี้ 35,000 ค่ะ งดงามยิ่ง แล้วก็นะคะ ไหนๆก็ใส่จี้สีเขียวจักรพรรดิแล้วนะคะ ก็มาใส่คู่กับกำไลนะคะกำไลวันนี้เนี่ยโอ้โหจัดโปร จุกๆไปเลยค่ะอันนี้ก็เป็นเขียวจักรพรรดิ TYPE A เป็นกำไลหยกนะคะแกะสลักลวดลายเป็นพฤกษาดอกไม้นะคะอันนี้หมายถึงความร่มรื่นร่มเย็นเป็นสุข นะคะในส่วนของพฤกษานานานะคะ กำไลนะคะชื่อเขาก็เป็นมงคลอยู่แล้วยิ่งใส่ยิ่งกำไลและอันนี้เป็น TYPE A นะคะวันนี้ นำมา2วงค่ะสวยงามมากนะคะ ปกตินะวงนี้เนี่ย ถ้าชอบเขียวเข้มก็วงนี้นะคะถ้าชอบอ่อนลงมาหน่อยวงนี้เห็นไหมคะเขาเขียวจักรพรรดิ แต่เขาก็จะมีความ เขาเรียกว่าเฉดสีเห็นไหมคะมันจะมีทั้งเขียว เข้มเขียวอ่อนนะคะแล้วก็ยังมีแบบว่าเขียวจนเกือบดำเลยนะคะ แล้วก็แกะสลักหยกแกะสลักแบบนี้นะคะในยุคของราชวงศ์ ชิงนะคะที่จักรพรรดิเฉียนหลงฮ่องเต้ท่านจะโปรดปรานหยกแกะสลักมากๆนะคะเพราะว่าจะได้เห็นฝีมือของช่างเต็มๆเลยค่ะว่า เขาได้แกะสลัก สวยงามงดงามมากแค่ไหนนะคะช่างสมัยก่อนเนี่ย ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ยุคนี้เนี่ยเขาก็จะมีทั้ง ใช้ แกะสลักด้วยมือแล้วก็ด้วยเครื่องนะคะ ถ้าเป็นด้วยมือเนี่ยเขาก็จะมีความงดงามอ่อนช้อย วงนี้นะคะปกติเราจะ จัดอยู่ที่ 50,000 วันนี้พิเศษเลยนะคะวงละ 15,000 บาทเป็นหยกพม่าธรรมชาติ TYPE A สีเขียวจักรพรรดิมีเพียงแค่2วงเท่านั้นนะคะ 15,000 บาทถูกมากๆถูกมากนะคะใส่กับจี้หยกเขียวจักรพรรดินี่นะคะ มีมา2วง 15,000 ค่ะมีแค่2วงเท่านั้น 15,000 บาทอันนี้เป็นโปรพิเศษเลยนะคะ 15,000 บาท วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนด้วยนะคะก็ ชอบก็จัดได้เลยนะคะวันสิ้นเดือนนะคะชอบสีไหนก็จัดได้ 15,000 บาทนะคะหาราคานี้ไม่มีแล้วนะคะหมดแล้วหมดเลย ส่วนไซส์เดี๋ยวปุ้มวัดให้เนาะว่า เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 6 เซนนะคะ 6 เซน ก็วงค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะปุ้มใส่ข้อมือปุ้มนี้ปกติปุ้มจะใส่ประมาณ 5.5 เส้นผ่าศูนย์กลาง 5.5 อันนี้ 6 เซนนะคะ หนานะคะ หนาอยู่นะคะ 15,000 ค่ะต่อวง นะคะ หรือจะรับไปเป็นคู่ก็ได้นะคะ ใส่เป็นคู่ก็สวยเห็นไหมคะ 15,000 บาทนะคะ เป็นหยกพม่าธรรมชาติ ไซส์ A สีเขียวจักรพรรดิเนี่ยใส่คู่กับจี้หยก เขียวจักรพรรดินะคะโอ้โห สวยงามอลังการงานสร้างเลยนะคะ หรือถ้ารับ 3 ชิ้นเนี่ยปุ้มมีโปรพิเศษเข้าไปอีกนะคะ งดงามจริงๆเลยค่ะ ชอบก็ทักไลน์มาได้นะคะ มีแอดมินนะคะ คอย ตอบคำถามทุกท่านอยู่ ไหนๆเรามาดู เขียวจักรพรรดิกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจี้ หยกเขียวจักรพรรดิกันบ้าง ปุ้มจะไล่เลเวลไปเลยเนาะ ตั้งแต่เลเวลหลักพัน มา เลเวลหลักพันนะคะ เลเวลหลักพัน วันนี้นะคะก็ เน้น จี้หยกเขียวจักรพรรดิโออันนี้มีสร้อยมาด้วย ไซส์ A ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นไซส์เดียวกันหมดเลย ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ทุกชิ้นเนี่ย มีสร้อยให้ด้วยทุกเส้นเลย ทุกชิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นจี้หยก ธรรมชาติไทย A เขียวจักรพรรดิเนาะเป็นหยก top quality ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์กำลังน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็มีสร้อย คอใส่พร้อมเลยนะคะ สามารถขึ้นคอได้เลย ไม่ต้องไปหาสร้อยใส่ นะคะ สวยงาม แกะสลักเป็นพฤกษานะคะลายดอกไม้ ลวดลายของเขานะคะ มี แต่ละแบบนะคะ แต่ละทรงนะคะ ไม่ซ้ำกันนะคะ ใครอยากได้ตะบองเฮ่งเจีย อันนี้ตะบองเฮ่งเจีย อันนี้เป็น Type A นะคะหยกพม่าธรรมชาติ Type A ดูใกล้ๆเนาะ วันนี้เนี่ยจัดโปรหลักพันเท่านั้นนะคะ ปกติแล้วเนี่ย 15,000 บาท วันนี้ 5,999 บาททุกชิ้นเลยค่ะ 5,999 บาท 6,000 ทอน 1 บาทค่ะ แบงค์พัน6ใบทอน 1 บาทค่ะ ได้ไปพร้อมสร้อยเลยนะคะ สร้อยสวยนะคะ ไม่ลอกนะคะเนี่ย แล้วก็ไม่ดำด้วย แค่จำนำไม่ได้นะคะ มุกนี้ปุ้มก็จะใช้ตลอดนะคะ 5,999 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกแบบทุกสี ทุกแบบทุกทรงไม่ใช่ทุกสีนะคะ เป็นสีเดียวกันเลยนะคะ สีเขียวจักรพรรดิ ขึ้นอยู่กับว่าชอบทรงแบบไหน อันนี้จะเป็นไซส์ ความยาวนะคะ ความยาวของเขาประมาณ 3.5 ค่ะ 3.5 แต่ละชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ประมาณ 3.5 ยาวมาหน่อยก็ 4 นะคะ ความกว้างนะคะ ก็ประมาณ 1.6 บางชิ้นก็ 1 นะคะ ก็จะเป็นทรงน่ารักน่ารักนะคะ 5,999 บาท เขียวจักรพรรดิหยกพม่าธรรมชาติ TypeA ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเลเวลนะคะ เลเวลนี้ปุ๊บหมายถึงไซส์ของเขานะคะ จะใหญ่ขึ้นมา อีก step หนึ่งเดี๋ยวมาดูเลเวลที่2ค่ะ ทั้งไซส์ทั้งราคาก็จะ ขึ้นมาอีก step หนึ่ง นี่ปุ๊บจะโชว์ทีละหลายชิ้นเลยเนาะ จะได้เห็นว่าเขามีลวดลายหลากหลาย อันนี้ step ที่2นะคะ ก็จะใหญ่ ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะ แล้วก็ราคาก็จะขึ้นมา ไม่มากนักนะคะ ปกติชิ้นนี้ 20,000 นะคะ จัดโปรอยู่ที่ 9,999 บาท เป็นหยกพม่าธรรมชาติ TypeA สีเขียวจักรพรรดินะคะ เดี๋ยว เอาอัน เล็กมาเทียบนะคะ อันเล็กมาเทียบเห็นไหมคะ ต่างกันนิดหน่อยโอ้ เอาอันเล็กมาเทียบนะคะ อันเล็กมาเทียบ จะสั้นกว่า อันเล็กจะสั้นกว่านะคะ กำไลสีเขียว ใช่ค่ะ คุณพรพรสวยมากเลยนะคะ กำไล เขียวได้ใจค่ะ นะเขียวเหนียวซับเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบว่า สายมูนะคะ ต้องกำไลเขียวเหนียวซับค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ทวิน สีแดงสวยมากๆเลย คุณอันธิกา ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกการ ชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะ คุณโกตัง สำหรับจี้หยกเขียวจักรพรรดินะคะ สวยมากมองใกล้ๆนะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากมีหยกพกติดตัวนะคะ ขึ้นคอได้เลยนะคะไซส์นี้ 9,999 บาท TypeA นะคะ TypeA สีสวยมาก นะ อันนี้เป็นรูปใบไม้ค่ะใบไม้ มอบเป็นของขวัญก็สวยงามนะคะ 9,999 บาท เอาดูใกล้ๆดูเขานี่ปุ้มยังไม่ได้ขัดเลยนะคะ ยังเงาขนาดนี้เลยนะคะ จี้หยกเขียวจักรพรรดิ TypeA ค่ะ เป็นหยกพม่านะคะ สวยๆ น่ารักน่ารัก มาดูเลเวลใหญ่กันนั่นแหละค่ะ เลเวลใหญ่
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยก Type A อันนี้เป็นมุม Type A นะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ